ก็ง่ายตาอาวมงเงระอาว งัวหน้ามาจากแลตอนปรามาหนีก็แต้มรอ มาปรามารอ ปราเตนเตนปั๊มร่างในปันหล่อก่อน เตน เตนปั๊มร่างในปันหล่อเตนได้ตามปันหล่อ เตนได้ตามปันหล่อแล้วก็จำตัวจ้ะ อรังสงเอกน้ำได้ตามปันหล่อ น้ำเตนตามปันหล่อ น้ำเตนได้ตามมาปั๊มหล่อหรอ น้ำเตนได้ตามปั๊มร่างหล่อแล้วบ้าก็จำตัว ได้ตามปันหลอกลนกลนฮะไกลไกลฮะได้ตาม ได้ตามปันหล่อหรอ น้ำเตนแล้ว น้ำเตนได้ตามปั๊มหล่อแล้วบ้าก็จำ ได้ตามสังเอกลนกลนฮะไกลไกลฮะได้ตามปันหล่อ ลนกลนอ่ะแล้วคนได้กินเชยหล่อแล้วบ้าก็จำตัว กินเชยหล่อก่อน อ่า งัวเน่าอาจารย์เกตนึงก็เปล่าตูนอาจารย์ก็โกนตาเปิดอ่ะจูจ้านะคนตาจูดูเร็บนะมาช่วยมาแล้วบ้ากระจ้ามาตอน มาช่วยมา ช่วยตูนตาตีรอ ช่วยห่อตาตีรอ ช่วยหมกตาตีรอ ช่วยกลออ่ะมาเลย ช่วยเจ้า ตาตีรอ ช่วยนาย มาไหน ช่วยจ้า ตาตีรอ ฮะ ช่วยหาเจมตาตีรอ ช่วยมาในวันแสงตาตีรอ ช่วยมาในวันมองอ่ะ ตาตีรอมาไหนมาไหนคุณจู้จ้ะ มาไหนมา ช่วยได้จ้ารอทำช่วยได้ตาตีรอ มาในกล่าววันเป่าตามาไหนมาไหนก่อน
Emang tahun.
ในมาเตา ตาตีรอ เจ้า เราหามตาที่มาไหนมาไหน ในมัมพองตาตีรออ่ะมาในสัญหอตอนไหนมาไหนฮะ มาไหนมานะ คนโกลดอ่ะโกลดในมนู จูจะออดจ้ะฮะจูจ้ะ มาได้ป่ะมา ได้ปาดบางบ้างรอหอมตาติระ ได้ปาดเตา ตาติระ ได้กล้นมาหนายรอหอมอ่า หาตอนตาติระ อ่าดอนมังกา มาไหนมันก่อน ได้ตักมาปอนมาไหนมาไหน
พี่บ้องมา
ได้บางมาหมดอ่าออดยี่ฮะ ช่วยจ้าไหนมันหาคนช่วยจ้า อ่านำเชิงจ้าที่มาไหนมันอ่ะ มันเอ้ย น้ำกลอยเหนียวกลอย อ่า ตักตัวแรกมาดานมัว บ้าปอปอมซันเล่ อ่าคนน่ะล่างอาจารย์นะไอ้ไรนะออดก็แล้วพวกกินเชยมาหล่อก่อนแล้วก็จำตัวจำ อ่าพวกกินเชยมาหล่อเหรอ ไอ้ไรนะตบมันก็หล่อก่อน ตบมันก็หล่อ ตบมันก็ล่อแล้วแล้วก็จำตบแผลจ้าจ้ะคนจู้จะเหาะในมองได้ในมาตบมันก็หล่อก่อน ตบมันก็ควันไปตักตัวแรกกับรอมตามัวบ้าปอปอมซอนเล่ อ่ารอเล่มันนู่นนะปะนาวเต้อลังจ้านะอาจารย์มานโกนตะมาโกนตะเชยมารอกเลยแบกอาจารย์นะ จ้ามานู่นนะแม่ของจุดนะ ไอ้ดวดไอ้ดวดเรบนะน้ำเชยนึกไม่จีนอมนี่ก็แต่ อ่าปวดร้อยจอมเลยหนูนะร้อยจอมต้นน้ำจีนอมโม บา ปอ น้ำเช่าน้ำจีนอมก่อน ปอน้ำอ่าปวดร้อยจอมรังจ้อยน้ำเจยร้อยจอมน้ำตัวจ้า อ่าร้อยจอมตัวจ้า จ้อยน้ำเจยหรอ บากล้อน้ำเจยก่อน อ่าร้อยจอมจำโม หมกน้ำจีไม่ อ่าปอร้อยจำได้หมกมันตัว มัวบา ปัวปอ นี่ไม่ใช่มาหรอ ปอนไม้ตักตัวแรกมาดอนมัวบาปัวปอมซอนเล่อลังจานะจ้ะไตสิทธิกรอลังจานะ จ้ะไตนู่นนะยีก้าวเชยมันนี่กล้นห่อ อ่ารอเชยมันนี่กล้นห่อแต่บ้ากระจำตัวคน คนคนหมังเราไปเดินรอบ้ามา รอจ้า มารอบ้ามารอเนี่ย รอกลนห่อตายฮะ ตักตัวแรกก็รอมาตันมัวบาปอปอมซอนเล่อ่ะ จากมันหมอปลอนอลังนะอลังจานะนี่ก้าวเชยรอปาดบ้าง อ่าจันทิมาจันทิมาแต่บ้ารอปาดบ้างตัวจะก่อน คนมังเป็นมารอบ้ามารอ มารอบ้ามารอ อ่าตักตัวแรกก็รอมตัวมัวบาปอปอมซอนเล่ อ่า จ้านะนะจ้ามันหมอปลอนนี่ก้าวเชยรอดอนกะ นี่ก็เชรอดันกะกับชอนกับชอนแต่บ้ามันตัวคนมังเรียกไปเตอนะชื่อเจ้าก่อนชื่อเรียกไปเตออ่ะมาได้ป้ามาเจ้าก่อนมาได้ป้ามารอรอดันกะตายฮะเปลทาตักตัวแรกกันรอมาดันมัวบาปะปมซอนเล่อ่ะจ้างมันหมอปลอนก่อนโจแล้วนะนี่ก็เชื่อรยายตูนรยายตูนจีดาพาจีดาพาแต่บ้านตัวจ้าบังเรียกไปเตะก่อนอ่าจีดาพาบ้าจ้าอ่ารอบ้าตายฮะมาได้ป้ามาก่อนได้ยายตูนตักตัวกับจีดาพามตัวมัวบาปะปมซอนเล่ใส่หมอปลอนจ้ามันลอนตะราวออดโจนะก็ลังจ้าติได้ห้ามตานี่ก็เชื่อรอต้านนายอ่ากันก่อนกันกันแต่บ้านตัวจ้ารอต้านนายคนบ้าจ้าไหนมาไหนหรอบังเรียกพี่หน้าคนกลัเนี่ยอ่าบ้าก็รอจ้ารอต้านนายเหรอแต่ต้านมานายเลยคนบ้าจ้าเหรอรอต้านนายก็เชื่อรอต้านนายแต่บ้าก็รอมตัวรอต้านนายต้านนายอ่าตายฮะเนี่ยอ่าตักตัวก็รอตะทัดมาตันมัวบาปะปอมซอนเล่อ่าล้อนเน่าตีคนตะเชื่อละไรนะตายแสอาจารย์ปาดกาวะอ่ากิตาชกจูนะอาจารย์ไปเรียกไปหน้าก็นี่กราวเล่เรียกไปหน้าก็นี่แปรเล่ตัดแหล่เปล่านี่ก็แหล่ก็จูตัวนี่ก็แหล่ก็อ่าชนิดชาตัดแหลมตัวจ้ะจ่าหลังตัดแหล่เปล่าเรียกไปหน้านี่แปรเรียกไปเตะก่อนนะเชื่อจะเนี่ยก่อนอ่าแล้วก็รอจะมาได้ปะมาก่อนแล้วก็รอจะแล้วคนแล้วมาได้เชิญมามันนี่เซ่กะล่างรอนะมานอบเยอะอะล่างรอนะอ่ะมาได้ปะมาคนแล้วจ้ะ
ดวนไป
อ่าเดี๋ยววันมาแซงรอหามต่อทีรอ
วันก็อาจารย์
แต่ก่อนอ่ะจ้ารอหามต่อมันเอ็มเนี่ยคนจู้จ้ะ
ฟันหา
แต่สายฮอเรียกไปเตอะก่อนอ่ะมันเอ็มเนี่ยคนจู้จ้ะ
ไอ้คนมานา
เด็กโลนมาหานายรอหามต่อมันเอ็มเนี่ยจู้จ้ะ
คนมาได้
มาจ้ะก่อน
ดวนได้
มาเอ้จ้ะก่อน
ใจ
อ่าโจนบอยมังได้รอหามตักเตอกระรอมาตันมอบาปอปอมซอนเล่อะไรน่ะนี่กราวนี่กราวนี่ก็แลตัดเลยมอกีตาโชคกีตาโชคตัดเลยแล้วก็จะลังตัวปะกีตาโชคแล้วรักไปหน้านะอ่ะคนมังรักไปหน้าแต่คนแล้วก็รอจ้ะ
ไปปัดบ้าน
อ่าเดี๋ยวปาดบ้าง
เรียตื่น
เดี๋ยวยายตูน
บงกวนแห้ว
เดี๋ยวโกลนมังเฮาอ่ะไม่ได้โกลนมาเนี่ยก็
นาย
แต่แล้วป่ะมันเอ็มนะจู้จ้ะ
ว้าว
กลอรอหอมเชื่อซะมานบเชื่อแต่เนี่ยม កូន
មនៅ
មណយមកញីប៉ាមក
rồi
មណៃក្លូនហ មកអារហមណៃក្លូនហមកតាទីរ
mau ตักใจ ตักตักไม่ตักเปล่า
មណៃតាខប៉នរហំតមណៃមណៃកូនជួយចា
ที่ตั้งไม้
អារដែរលែក៏ថាត់តកូន
ตั้งไม้
ដេតានណាយអាតមណៃមណៃកូនជួយចា
ที่เขา
ហៅអាតមណៃមណៃកូន
ชื่อ
ណាំឈើ
บ้าง
បាងអាកូនតតារហំតាយហានុក្លាងកូនតាអាពតាក់តឡាក្រមតានមួបាពបំចានលេអាឡណាចាគិតនេះប្រែមកប្លន់ក៏លេអាកូនតាត់លែមកទៅចាំកូនម៉ងរទៅទៅ
ញាក់កូនក្លៅ
កូនក្លោចរដេហមដេក្លូនហាណាយ
ញាក់តា
ហាតនមនីដនកាម៉ានប់
ក្លោ
ក្លន
នេះវនងដា
អាចូលញវ៉ាញ់ម៉ងដា
ឆៅ
ណាំឈើ
ហៃខោ
ហកផងរហំជួយចា
ញាក់ឌីវនងដា
ដេវ៉ាញ់ម៉ងដាអាតមកណែមណែកូនជួយ
ហើយ
ហៅ
ញាក់ឌីកណាតា
ដេកណាចាញ៉ា
ឌីក្លែងលះណៃ
ដេក្លែងលះណៃតទេ
ដា
ដាអារហំតាយមនុណាណែមណាកូនជួយចាណែមណា
ញាក់ឌីវនងសា
ដេវ៉ាញ់ម៉ងសែងតទីរណែមណាកូនអត់យ៉ាអាតាក់តលែករមតាមួបាពបំសនលេអាឡណៅអាចារ្យគិតមនេះក្រៅមកប្លន់មនេះក្រៅមកប្លន់អាសំចិត្តតលែប្រាំតរៀកបញ្ញាប្រោអាលែតថាត់ណារកែឡាងអាកូនលែក៏រមទៅចាំមកណែ
ឌីប៉ាត់បា
ដេប៉ាច់បាងរហមកឡាងណា
ឌីចង់មកមក
ដេចង់មកមកតទីរ
ឌីក្លូនហមក
ដេក្លូនហមក
ឌីក្លូនណា
ដេក្លូនណាយអា
សាងហៅ
ញីសាញហៅ
ตัวไม่มา
ដេវ៉ាញម៉ងអាតមកណែមណែកូនជួយ
ไป
អឺដេក្លោះប៉ោ
ឌីវមកដាឌីកៅ
ដេវ៉ាញម៉ងដារហំជួយណា
តាក់មកតៅ
ដេតាក់ម៉ងអាតមកណែមណែម
ឌីសក់មកណៃ
ដេសក់មកណៃរហំណែមណាកូនមកញីប៉ាមកកូន
ឌីកនចា
ញ៉ាមកញីប៉ាមកកូនញ៉ាប៉ាក់មកឡា
មកឡា
អាណែមណា
តៅ
ដេខៃតៅកូនជឹកលពីណាញីរកគេឆើអាមកណែមណា
ឌីបនសែងតា
រកពីណាកូនឡា
ញ៉ាំតៅ
អាអត់យ៉ាហាអាតាក់តឡាករមកតានមួបាពបំសនលេអា เลยอ่ะนี่ก็มันแกแลบล่อนนี่มาอ่ะ อลอนเน่าอลังอาจารย์หอมอลังจ้า อลอนเน่าเต้ปวดแลสัมบาปาด ก็ฮะ แลสัมปัจเน่าสัมปัจเน่านี่ก็แต่แลนี่มาอ่ะ อ่าฟ้าฟ้าแต่แลฟ้ามองเรียกไปเต้นะ แลสัมบาปาดเนี่ยคนนะสัมปัจรอนนี่กราสัมปัจรอนนี่แปร คนเรียกมองเรียกไปเต้
ใจวันได้
โจนวันมองได้รอหอม อ่ากับช้อนอลังรอกำก่อนสมเจตกำอลังรอกำนะอ่ะไม่ได้ปะมันคนจุดหาตอนตอนตีรอ
วันแสง
เดี๋ยววันแสงกีตาชกอลังรอ
เด็กก่อนอาจารย์
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ตอนตีรอ
กันห้า
เดี๋ยวซานเฮาอ่ะ ทำไมเนมเนี่ยก่อน
ใจ
หาใจมรอหอมตายรอหอมอลังนะ
เก้า
กลอยอ่ะตอนที่มันไหนมันเนมแล้วสำเร็จไปหนักก่อน
ไม่
มันนี่ซาฮันนี่ ตาทีระ ไหนมันหาจู้เจ้ากูมันมันนี่ยายตื่น เดี๋ยวปาดบ้างอ่ะตาทีระ
ก็เมา
เด็กโลนหมกอ่ะตักตัวแรกกันรอมาตันมัวบ้าปัวปอมซอนเล่กันก่อนตักตัวแรกกันรอมาตันมัวบ้าปัวปอมซอนเล่ อ่ะนี่กราวตัดเลยนี่มัวแล้วสมอด นี่กราวนี่กราวก็มันแกแลมอบจู้ตัว นี่กราวก็มันแกแลจู้ตัว อ่าสมเจตล้านสมเจตแลฮอดนะละน่ะ สมเจตแลฮอดนะ สมเจตตัดแลกระรอมตัวปะ
ได้สองเลยนะครับ
อ่าสมเจตแลสมบาเรียกนะ
ใจหวานมาได้
โจนวอยมังได้รอฮัมนี่ก็ฮกล่างรอ อ่ะ
ว้า
เจ้าจีก็
มันเอาจะวางมาไป
โจญาก็มา นอบ
สองใน
เดสะฮันนี่รอหอมกุนจูญากิตาโชค
คนเรา กวาดหนอ
กุนโกลยอ่ะต่อติ
ได้ใครเต้าอ่ะ
เด็กขายเต้าอ่ะ
ได้สร้างห้าว
เด็กสร้างเฮาอ่ะ ทำไมไหนเนี่ยก็
ได้ยาเต้า
เด็กยายตื่น
บ้า
เด็กปาดบ้าง
โลมันนาย
เด็กโลนมังนาย
ทำเมา
โกลนฮามก
เป่ามอง
อ่ากลอกะจะปอยมองทำไมไหนเนี่ยก็
บัวมาได้
เดี๋ยววอยมังได้ อ่ะ อ่ะออดยาก่อน
เดี๋ยวมาได้ตักมาไป
เดี๋ยวตักมาปอนออดยาจุ้จ้ะ
บัวมา
เดี๋ยววอยมองตอติรอ
ได้ เต้า
ตูน
ห้าว
เฮาอ่ะอ่ะตักตัวแรกกันเนาะมาตันมัวบาปัวปอมซอนเล่อ่ะตักตัวแรกซันตันทัด nhảy bù mà tam lan mò ba mò ba pa pam san lê អាពួកលែប្រាវតយ៉ាអឡនណៅទេសុំចេតអាចារ្យក៏តាំងយីមកប្រាវអាកូនអឡាំងចាណាពួកលែលែប្រាវណោះអត់ក៏មកពួកគេជាប្រាវមកពុតតាមកគេជាប្រាវមកអាកូនដែលហាំគិតប្រាហោតមកគេប្រាវមកប្លន់មកគេប្រាវមករមកគេប្រាវមកអារគេប្រាវហោតមកគេប្រាវមកអាកូនដែលហាំគិតប្រាវចូលតមកគេប្រាវមកប្លន់ហាមកប្រាវមកប្រាវហោតមកប្រាវមកប្លន់ប្រាវណាំតូនតមកប្រាវមកប្លន់អាចៅចេអាចារ្យម៉ានញីក៏កេតប្រាវណាំតូនបជូតោជូតោអាចារ្យរយនោះណាបជូបាឡនគួយពុណាជូតោអាចារ្យរយនោះញីក៏កេតប្រាវណាំតូនមួបាពួប៉នបសនអារោបោចាមហជឺចៅជូមួជូបាជូពួជូប៉នជូសនរកេតប្រាវណាំតូននេះជូសនព្យាតោអញក៏កេតប្រាហោជូតោជូបាឡនគួយពុណាអារកេតប្រាហោមួបាពោប៉នបសនរោបោចាមហចាមក៏ជូសនមីលកឡាញហចាមក៏ជូសនមីលកឡាញជូសនហកទីមកពុកេតប្រាមកកូនប្រាវតូនមកគេប្រាមករប្រាវតូនមកប្រាមករប្រាវតូនអាញ៉ៅទេពួកលែតយណាអាចារ្យក៏ចេះក្រេបអេពួកបើពួកលែលប្រាវណាក៏សាអាចារ្យក៏ចែករេបមករេបកូនតែចែកលេបទេចែកក្បាស់ក៏ចាណាអាតែក្លាអាចារ្យគេអាចារ្យក៏ចែករេបអាពោះយេគួកមកបាតាក់តក្លាមកបាតាក់តក្លាពប៉នចៅណៃប្លានសាណារាហត្រាអោបោចាំពុយហេញានចេតចៅញញរ៉ាអាឡាងអាចារ្យអាចារ្យក៏កូនតចែករេបនោះក្លាំងក៏បបយលមករេបរមកប្រាមករមកប្រាមករប្រាវតូនប្រាមកអាចារ្យក៏កូនតចែកកេះពោចែកនោះពោចែករេបក៏រងនោះអាចែកក៏រ៉ាប៉ាក៏ប្រាចែកជីជេណាអាពុកេតពុកេតរងជីជេតទៅពោចែកនោះអាជួយកូនតាចៅញីគេចែកឈើកូនជួយតាចៅញីគេចែកជេអាចែកជីជេនោះពោចែករេបជីជេចែកណាំតូនដែលតាបន្លកូនចែកចាពោចែកជីជេនោះ อ่าคุณแจ็คแรงๆแจ็คจีเจนะ จะเจียวกลมลาเจอ่อน อ่าคุณแจ็ค หยอด แจ็คจีเจนะ อืมคุณแจ็คแรงๆแจ็คแรงๆเนี่ยนะ อ่ารอได้แจ็คเนี่ยรอได้แจ็คเฮาเนี่ยมาคุณแจ็คมา น้ำตาลอ่าแจ็คน้ำตาลแจ็คแรงๆแจ็คแรงๆ อ๋อแจ็คแรงๆนะเนี่ยจะเจียวรอได้แจ็คมา อ่ามาคุณแจ็คมาจู้จ้ะ ไม่ได้แจ็คมาเนี่ยก็ แจ็คเฮาอ่ะ
อาจารย์โอแจดโอโอแจดประตู
อ่า อ๋อแจ็คเป็นกลางคุณแจ็คจีเจแจ็ค อ๋อแจ็คมันกล้าต่อเตจ้าเจียวคอนเลยนะ
โอ้ยโอแจดลูกโป่ง
อ่ะแจ็คแจ็คคุณแจ็คแจ็คจีเจมา
โอ้ย
แจ็คจีเจนี่ก็แจ็คต่อกล้าจากก็แหล่เปล่านะ
ลูกโป่ง
แจ็คแรงๆมาของแจ็คจีเจมาเนี่ย
โดแจกน้ำไป
อ่ารอคอยนะไม่ได้แจ็คมาจ้ะ
อาจารย์โอแจกน้ำไป
อ้าว ย่อย่อแจ็คนำตุนแจ็คจีเจคนเกะเกะรอง
เจ้าจากมัน
ย่อเกะ
วัน
nhạoเลยก่อยเจ๊เลยก่อยเกะแจ็ค
เงาเต้าอะไร
อืม
ให้เรียนกัน
แจ็คจีเจมานะนี่ก็แจ็คต่อแจ็คก็แหล่เปล่า
โอ้ใส่
แจ็คแจ็คจีเจมานะต่อปกแหล่เปล่าไงเด้
จ้าเป้าจากน้ำไป
อย่อย่อ อ่าแจ็คน้ำเต้าเนี่ยจะเจียวคอยหนาวมาได้แจ็คมาละ อ่ารอคอยเนี่ยมาแจกมาเนี่ยก็จะปอน อ่ามาคนแจกละมาเนี่ย
จากเตา
แจกเต้าอ่ะแจกจีเจต่อปกแหล่เปล่าแจกจีเจ
ใจเขาจากอะไร ผมเจ๊ แจกมาแจก
อย่าแจกปลาก่อน แจกจีเจนะ
ยะ
แจกจีเจนะต่อจากก็ตัดแหล่เปล่าอ่ะคิดอรองมารองมาแก ป้าป้ากับรอบันกาโกนอยู่ป้าปุ๊แจก นี่ก็แจกต่อกลาอ้อแต่แจกก็แหล่เปล่า เจ๊มันก็ได้แจกแล้วสิ
จ้า
อ้าวอ้าวเจ๊มันก็ได้คนแจกสิเจ๊
อาวุธ
อืม
จ้าแม่เบ้า
อ๋อได้แจกละสมบูรณ์กว่าแหละเนี่ยบูนเหรอก็ แจกคนแจก ยากลมลาเต่ากลมลาตายฮะ ก้อยตายฮะรอกลมน่ะ ไปตอนอ่ะ
ไปแม่ละของ นี่
อ่านี่ก็ต่อที่จาก็ตัดแหลปรามง่ายเต้นะ
ไปไป
เจ็บปะ
จากไหน
แจกคนแจกมาได้แจกมาจ้ะอ่ะแจกที่เจ๊เนี่ยมาก่อน
มาเลย
มาหน่อยแจกมาหน่อยเจ๊กว่าจุลลักษณ์มาแจกละมาก่อน
ไป
แจกเตินเจ๊มากันได้แจกละเตินเตินเนี่ยมารองก่อนมารอง
การชิ้น
รางชิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยพัทยามาแจกละมา
จากเตายักษ์เดียว
แจกแจกเตินเด็กๆแจกต่อยฮะนี่ก็ต่อรออ่ะเราจะต่อก็ตัดเลยมั้งไงนะก็จะปล่อยมันตัวแกแล้วเปล่าก็รอ
ไม่
อ่ะคนคนแจกแจกจีเจมามาไปแจกละมาก็แจกจีเจน่ะแจกกันเอาก็มาน่ะแจกเลยรับรับอารองปันหลอก็อ่ะแจก
ได้ไหมจ้ะ
เนี่ยมาฝ่าแจกละมาแจกละเฮาอ่ะแจกจีเจแจกจีเจต่อได้แจกเลยแจกคนแจกแจกเนี่ยน่ะเนี่ยนะละต่ออย่าหาจู้จ้า
thấy thì bài thấy cầm chặt
ย่อยหลอกรองจีเจปูแจกต่อแต่ปูหลอกรองคนนะ
ơ nào thấy tê
มาจากก็มวยเงาอ่ะอ่าได้แจกละมวยเงาอ่ะนะแจกจีเจก็ง่ายจ้าต่อยอะฮะอ่ารอต่อก็ปูแหลเราก็รอสมเจต่อยอะฮะต่อยอะฮะอ่าสมเจตมานพจุลาลักษณ์ฟ้าแต่แล้วเราก็รอมตัวเปล่าอ่าปูแลเราก็รอนู่นฮาตาไปเตะก่อน
học lấy
อ่าโจรอนะมารอแจกละมารอแล้วบ้าคำตัวจ้ะ
ห้า
แล้วตัวทาดก่อน
ห้า
แล้วตัวทาดมาไหน
ห้า
อ่ารอแจกละฮอตาที่รอ
มันเลย
มันเนยอ่าล้างนะมาไหนเนี่ยก่อนมาไหนมาเนี่ย อาได้แจกละห่อได้แจกละมาเนยอาก่อน มาไหนมันนั่นต่อเด้ มาหยาก่อน กา อ่าอาตักตัวก็ฝาตะทัดมาดานมอบา ปอปอมซอนเล่อาจารย์หนึ่งโมงตักตัวก็ฝามาดานมอบาปอปอมซอนเล่อาจุลลักแล้วเนาะมาคนแจกละมาแล้วก็รอลัง
เต้า
อาจุลลักแจกละตูนตอที่มาก่อน
เต้ามามา
ตูนมามาอาตักตัวก็จุลลักตะทันตะมอบาปอปอมซอนเล่อาจารย์หนึ่งโมงมาทันตะมอบาปอปอมซอนเล่ อ่ามานบแล้วก็ร้อนตะมาคนแจกละมา มาคน
ไป
มานบแจกละตูนอ่ะต้องมาไหนมันก่อน มาไหนมันน่ะ มานบแจกละตูนมาไหนมันก่อน อ่าตักตัวแรกกับมานบมาดานมอบา ปอปอมซอนเล่ อ่าสมเจตสมเจตแล้วก็ร้อนตะ อาล่างรอนะ
น้ำมันเมาเนี่ย
เนี่ยมันเนยเนี่ยฮอตาตี
น้ำชา
น้ำเชออ่าตาตีมวยงู อากาอ่ามาไหนมันน่ะ
มัน
มันเนยตักตัวกับสมเจตนะมอบาปอปอมซอนเล่ อะไรนะปตักตัวกับรอซ้ำนี่ฮัดมาตอนตะทัดมอบาปอปอมซอนเล่ อ่ารอได้เลยจ้านายเลยจ้านายแกวกนูแกวกมอบาตักตัวกลา มอบาตักตัวกลาปอปอนเจ้านายปลอนซอนราวฮัดราเอาปอจามปุยญาเจ็ดเก้าหยอยละเอา อ่าตั้งกูนระเอา
ตมาก็ก็ตอปรปรลายเมยมรองแรตอนอคุยนูก็ยีก็วนกายาสอทอนเรียกจ่าปลอนจะเลลงเตาอากลวนดาวทรงตมากลา จานตัวสาตอนปุยหมองเมฟเสียงหา วันสอตอมเกยหงได้ปลอนไปละตักใจยันเพ อาหารราเลเตเชียกอมยีเลลบากอคลอนกลาเฮตอนเพกลางวยตมาก็กตาปรปรลายเมยมรองแรตอนอคุยนูก็ยีก็วนกายาสอทอนเรียกจ่าปลอน จะเลลงเตาอากลวนดาวทรงตมากลา จานตัวสาตอนปุยหมองเมฟเสียงหา วันสอตอมไกหงได้ปลอนไปละตักใจใหญ่เพ อาหารเลเตเชียกอมยีเลลบากอคลอนกลาเฮตอนเพกลา จอเลลงเตาอากลวนดาวทรงตมากลา จานตัวซาตอนปุยหมองเมฟเสียงหา วันสอตอมไกหงได้ปลอนไปละตักใจใหญ่เพ อาหารเลเตเชียกอมยีเลลบากอคลอนกลาเฮตอนเพกลา เรเซมีแม่บา ก้นนาวตอน